บอลกับโรเบิร์ตคุณมีความสามารถในการทายราคาของไหมเนี่ย
อันนี้ผมมาดูดูแล
ใช่ครับ
เหมือนผมพาพ่อพาแม่มาตรวจสุขภาพเลย น้าเน็ก
ฮะ
ทำไม ทำไมที่ผม ไม่ได้แบบนูนบ้างอ่ะ
มีทีมอยู่ทางไหนมื้อนี้
ตรงนู้นค่ะ
ตอนตอนนี้กำลังเฮียนบอหรือว่าเฮ็ดเวียกแล้ว
ก็ค้าขายไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะ
โอ้เก่ง
ทำไมคุณอยากมาร่วมสนุกกับเราออย
ก็รายการนี้เขาแจกจริงค่ะ
เขาแจกจริงนะเป็นยังไงหัวหน้าทีมคุณ
อ๋อรู้สึกปลื้มใจครับผม
ไม่ไม่ใช่ผมถามเขาผมถามเขา
รู้ถาม
ผมถามเขา ผมเนี่ยถามเขาว่าเขารู้สึกยังไงกับหัวหน้าทีมอ่ะยังไงคุณรู้สึกไง
เขาน่า รักดีค่ะ
น่ารัก ผมก็ชอบผู้หญิงอวบๆอ้วน
อ่า
ๆหน้าหนาวจะอุ่น
อ๋อ
แต่หน้าร้อนจะนอนบังพัดลมนิดนึง
ตอนนี้คุณนำบอลไป สองศูนย์ แล้วนะ บอลเป็นอะไรเนี่ย
แป๊บนึง ลุงเขาไม่เอาถึงตายหรอกลุง ผมนี่บอกว่าไงสามพันกว่า เออลุง เดี๋ยวผมซื้อให้ก็ได้